สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ร้านเจ๊เนยข้าวมันไก่นะครับ จะมีข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด ข้าวขาหมูก็มีนะครับ ร้านเจ๊เนยข้าวมันไก่ ตั้งอยู่บริเวณ ข้างสภ.สังขะนะครับ แล้วก็หน้าวัดโพธาราม ตั้งตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ลูกค้าก็ทยอยเดินทางมาแล้วนะครับ ออเดอร์เยอะนะครับ ร้านนี้ เราจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพที่ ขายดีนะครับ ของอำเภอสังขะ เรามาดูวิธีทำนะครับ บรรยากาศ การ ทำอาหาร ร้านนี้หมดทุกวันนะครับ ถ้าใครมา หนึ่งทุ่มสองทุ่มอาจจะหมดแล้วนะครับ สามารถสั่งผ่าน แอปนะครับ ที่สังขะก็จะมี แอน Delivery นะครับ ร้านนี้คิวจะเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะมาสั่งไว้แล้วก็เดินไปซื้อของในตลาดก่อนนะครับ เพราะว่า คิวยาวมาก ร้านเจ๊เนยข้าวมันไก่นะครับ ขายทุกวันนะครับ อันนี้ ถ่ายให้ดูโดยรวมนะครับของตลาดข้างโรงพักนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็จะย้ายขึ้นไป อยู่บนตลาดใหม่แล้วนะครับ ก็รอดูนะครับ ว่าจะขึ้นไปตอนไหน ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับ ร้านเจ๊เนยข้าวมันไก่นะครับ ตั้งอยู่นะครับ บริเวณ ตลาดข้างโรงพักนะครับ การันตีความอร่อยนะครับ สามร้อยกล่องต่อวันเลยนะครับ ร้านนี้ ต้องมา ตั้งแต่ บ่ายสามนะครับ เพราะว่า ร้านนี้หมดไวนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ ผมนำมา นำเสนอให้กับคนที่กำลัง มองหาอาชีพ สร้างรายได้นะครับในช่วงนี้ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำอาชีพต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้ามาเยอะนะครับ เพราะว่า เริ่มอาจจะค่ำแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับนำเสนออาชีพ แบบนี้ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม